สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อะไรนะ
ห้องสมุดสตาร์ฟิล
ห้องสมุดปะสตาร์ฟิลใช่ไหม
อยู่ในห้าง อันนี้ก็เป็น ห้องสมุดที่ดังของเกาหลีนะคะ ใครๆมาก็ต้องมาแวะถ่ายรูปกันมาดูความอลังการของมัน ที่นี่มีหนังสือเป็นหมื่นๆเล่มได้นะเนี่ย
แล้วก็เรียงกันเหมือนกับว่าไม่อยากจะให้คนมาหยิบ
สวยมาก แล้วก็ถ่ายรูปออกมาแล้วดูดีมาก <laughs> โอเค
แล้วก็มีที่ให้นั่งทำงานด้วยข้างหลัง
ใช่ จริงก็มีที่ให้นั่งทำงานก็มีคนมานั่งอ่านหนังสือจริงจังนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นมุมทัวร์มาถ่ายรูปมาสงสารคนอ่านหนังสือเหมือนกันนะคะ
อืม
นี่สาวๆก็แวะมาถ่ายรูปกันเต็ม
ก็จะมีมุมเยอะๆมีหนังสือเป็น prop
แอร์
ห้องสมุดสตาร์ฟิลด์นะคะ เป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ที่ออกแบบและตกแต่งได้อย่างสวยงามแปลกตานะคะ ได้รับความสนใจจาก ทั้งชาวเกาหลีและชาวต่างชาตินะคะ ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าสตาร์ฟิลด์โคเอกมอลล์นะคะ ห้องสมุดนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการใช้บริการแต่อย่างใดนะคะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปมากมายนะคะ แล้วก็มีหนังสือแล้วก็มีที่นั่งให้เลือกมากมายค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราลงรถมาที่ไหนละ
ที่ไหนนะ
คลององอ่าง
คลองโอ่งอ่างมันไม่ใช่ ที่อะไรอะ
คลองซองเกชอซองเกซอง
อ๋อซองเกซอง ก็จะเป็นลักษณะนี้
พาไปดู สวย
ทำเป็นน้ำตกเลยอะ
สวย คลองของเขาแบบว่าใสสะอาด
ใช่
ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ มา ค่อยๆลงนะ เดี๋ยวตกบันได ด้านนำ สวยจัง อันนี้เขาก็ทำ เกาหลีเขาก็ค่อนข้างดูแลบ้านเมืองดี ก็ทำสะอาด
ไม่ลึกเลย
น้ำคลองก็ทำสะใสไม่มีกลิ่นนะ
อันนี้ไม่ลึกเลยอ่ะ
คนก็มานั่งเล่นเป็นสวนสาธารณะได้เลย
ไม่ลึกเลยนะ
เดี๋ยวเรามานั่งเล่นกันนะ นั่งตรงไหนดี ตรงนี้เป็นน้ำตก สวยเลย <laughs>
หนาวอ่ะ
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันหน่อย ไม่มีปลาด้วยนะคะ
เอ้ยน่ารัก
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ไอเย็นไหม อ๋อไอเย็นนะเนี่ย
บรรยากาศดีอากาศเย็น
เย็นนะ โอ้ปลาเยอะจังเลย
ไม่ได้มานานแล้วหลายเป็นสิบสิบปีแล้ว เปลี่ยนไป พาชมคลองแล้ว
นี่ตอนนั้นมีปลานะตรงนั้นน่ะ เขาปลาเขากินอะไรก็ไม่รู้ว่าที่แม่บอก
อ่า นี่ก็เป็นอุโมงค์ เดินผ่านไปก็ เป็นคลองสวยๆ
พอหันไปด้านหลังมันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
ต้นคริสต์มาสเหรอ
จะ
อ่ะไป
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ไหน ไหนอะ
ไม้ดอกไม้
อืมสวย
เฮ้ยตรงนี้มันมีหินแล้วเนี่ย
น้ำใส อ่ะน้ำใส
มีหินด้วย
อืมมันน้ำมันไหลแรงดีเหมือนกันนะเนี่ย
อยากตรงนั่น
อย่างเงี้ยยุงไม่วางไข่
เออ ใช้น้ำไหลแรงอ่ะ ระบบน้ำแบบเคลื่อนไหวตลอดเวลาน้ำมันก็ไม่เน่าไง
อืม
อะไรอ่ะลูก
เออ
มันบินเหมือนอะไรมันบินผ่านหน้า
อ๋อเออมันมีตัว
ตอนนี้อากาศน่าจะกี่องศานะนี่
น่าจะเลขสองตัว
อืม ใบไม้ก็ เปลี่ยนสีบ้างแต่ยังไม่หมด กำลังเปลี่ยนสงสัยปีนี้ไม่ค่อยหนาวมากไง มันก็เลยเปลี่ยนไม่เยอะ ปกติอะช่วงเวลาปลายเดือนตุลาต้องเปลี่ยนสีเยอะๆล่ะ เซ็งเลย
คลองชองเกชอนเนี่ยนะคะ แต่เดิมนะคะเป็นคลองที่น้ำเน่าเหม็นนะคะ มีขยะเต็มเลย แต่รัฐบาลนะคะได้บูรณะขึ้นใหม่ในปี 2003 นะคะทำให้คลองเนี้ยเป็นน้ำใสแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวเกาหลี คลองนี้นะคะไหลผ่านกรุงโซลค่ะ พอช่วงหัวค่ำนะคะ เราก็กลับที่พักแล้วก็ไปเดินเล่นที่เมียงดงค่ะ อากาศกำลังเย็นนะคะ อยู่ที่ 16 องศาค่ะ เด็กๆก็ใส่ชุดกันหนาวกัน แล้วก็ไปเดินเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจบคลิปนี้แล้วไปต่อกันคลิปหน้ากันค่ะ